เช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้หรือให้ฉันไล่แกออก
มันขาดไปสองพันนะครับ
ไม่อยากได้เงินไหมเอาเงินมา
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะ
ตรงเนี้ยเน้นๆเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ได้ เจอกูแน่
ฉันบอกไงว่าฉันไม่อยากมาคุณ ร้อนก็ร้อน เดินก็ลำบาก คุณ
โหย รองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้ว คุณคะรองเท้าคู่เนี่ย คุณเพิ่งซื้อให้ฉันเองนะคะ
ใครมันทำงานตรงนี้วะ
ไอ้ที่เนี่ย
เฮ้ยไอคนงาน แกนั่นแหละมานี่ดิ นี่แกทำงานยังไงของแกวะฮะ ดูสิ รองเท้าฉันเปื้อนแล้วเนี่ย
แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันอะราคาเท่าไหร่ อย่างแกทำงานทั้งชีวิตก็ซื้อไม่ได้หรอกนะ แล้วแบบเนี้ย แกจะรับผิดชอบยังไง ฮะ
เออ แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับ คุณสองคนเดินเหยียบเองอะ แล้วอีกอย่างตรงนี้ก็เป็นเขตห้ามเข้าด้วยอะครับ
นี่แกเถียงเหรอแกกล้าดียังไงมาเถียงฉัน อย่าลืมตัวนะเว้ย ว่าแกเป็นแค่คนงานก่อสร้างอ่ะ ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ ฉันจะเข้าออกตรงไหนอ่ะแล้วแกจะทำไม เช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้
ของฉันด้วย
ฉันบอกให้เช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้ หรือให้ฉันไล่แกออก
ครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้เดี๋ยวนี้นะครับ
เร็วสิ รองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเชื้อโรคเข้าไปหรือยังเนี่ย
หรือถ้าแกไม่มีผ้า แกก็ถอดเสื้อเน่าๆของแกออกมาเช็ดเท้าพวกฉันสิ
เร็ว
เร็วๆ
ครับ
เร็วสิ
เช็ดให้มันสะอาดสะอาดนะเว้ย
มองทำไมรีบเช็ดสิ
อ่ะกันเดือนหน้าตั้งใจทำงานหน่อยนะเว้ย
ครับพี่ เออ พี่ครับ ทำไมค่าจ้างผมได้แค่นี้ครับพี่มันขาดไปสองพันนะครับ
ขาดแล้วทำไมวะ เอ็งมีปัญหาเหรอ พี่ทำงานก็ต้องหักหัวคิวกันบ้างดิวะ เออ
เออแต่แต่พี่ตกลงไว้จะให้หนึ่งหมื่นนะครับแต่ผมได้แค่แปดพันเอง
เรียนไม่จบอย่างเอ็งเนี่ยจะเอาเงินเป็นหมื่นเลยเหรอวะ เอาปัญญาที่ไหนคิดเว้ย หรือว่าแกมีปัญหาวะ เฮ้ยมีปัญหาเหรอวะ ไม่อยากได้เงินไหมเอาเงินมาเอามาเลย
เอาครับพี่
ถ้าวันหลังถ้ามีปัญหาอีกอ่ะพี่จะหาคนมาทำงานแทน ไปได้ละ
ครับพี่
ไอ้นี่ ได้ทำงานก็บุญแล้ว มาคนอื่นมา มีปัญหานะ อ่ะ
เฮ้ยคนจนมาเดินขวางหน้ารถทำไมอยากตายเหรอวะ อ้าวไอ้กันนี่
ไอ ไอเลโอปะวะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ทำไม สภาพมึงเหมือนขอทานแบบนี้วะ อย่าบอกนะ ว่ามึงยังทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมอ่ะ มึงดูกูนี่กูทำงานบริษัท นั่งตากแอร์อยู่ออฟฟิศสบายๆ แล้วตอนเนี้ย กูมีรถยนต์ขับแล้วนะเว้ย แต่ดูมึงดิ มึงยังเดินไปทำงานอยู่หรอ ก็อย่างว่าเนาะ คนมันเกิดมาจน ยังไงมันก็จนอยู่ดีอะ <laughs>
กูจนแล้วทำไมวะ มันไม่หนักหัวใครอะ
จนแล้วทำไมงั้นเหรอ ก็แบบนี้ไงแต่งเสื้อผ้าโทรมๆเหม็นเหงื่อ อี แหวะ สกปรกว่ะ ไม่น่าเอามือไปจับเลย กลิ่นสาบคนจนติดมือหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสกปรกว่ะ เฮ้ยจะล้างออกไหมเนี่ยน้ำอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว แหวะ หืม สกปรกว่ะ เฮ้ย นี่มึงได้อาบน้ำบ้างปะเนี่ย อือแหวะ กลิ่นยังติดอยู่เลยอ่ะสงสัยคงล้างไม่ออก ทำไม มองหน้ากูทำไม
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะ หยุดเว้ย
ทำไม ไอ้กระจอก
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ทำแบบนี้ทำไมวะหรอ ก็กูล้างกลิ่นความจนให้กับมึงยังไง อ๋อ แต่ลืมไปว่ะ คนอย่างมึง ล้างไงก็คงล้างไม่ออกอ่ะ
มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ นี่กูเพื่อนมึงนะเว้ย
เพื่อนเหรอ ใครเขาอยากเป็นเพื่อนกับมึง มึงดูมึงแต่งตัวดิ ใครที่ไหนจะไปอยากเดินด้วย อืม แต่ดูจากท่าทางมึงแล้วเนี่ย เวลามึงเดินเข้าเซเว่นอะ สงสัยคงต้องถอดรองเท้าเดินเข้าใช่ปะ <laughs> ทำไม มึงเป็นไรหรอ โกรธกูเหรอฮะ โกรธกูเหรอ เอาดิ อยากทำอะไรกูเหรอ มึงกล้าปะวะ เอาดิเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเน้นๆเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาดิเนี่ยเนี่ยกล้าปะ โอ้ ไม่กล้านี่หว่า กูนึกว่าแน่
ได้ มึงรอกูก่อน เจอกูแน่
ทำไม มึงจะไปไหน ฮะ โอ้จะไปไหน เราไปฟ้องแม่เหรอ ไอ้ลูกแง่เอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอก โห เฮ้ย นี่มึงทำอะไรกูอะ เฮ้ย
ไหนมึงบอกว่าไม่กลัวไง
เออกูไม่กลัวมึงหรอก
มีเงินน่ะ มึงคิดจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ มึงคิดดูถูกใครก็ได้ใช่ไหม มึงคิดว่ามึงอยู่สูงกว่าคนอื่นเหรอ ฮะ จะรวยหรือจนน่ะ มันก็มีค่าความเป็นคนเท่ากัน และอีกอย่างนะ กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เพื่อนที่มึงคบอยู่ตอนเนี้ย เขาคบมึงเพราะเงินเท่านั้นแหละ แล้วมึงก็จำไว้เลยนะ อย่าคิดไปดูถูกใครเขาอีก เข้าใจไหม
เฮ้ยยอมแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้วกูกลัวแล้วกูยอมแล้วยอมแล้ว
กางเกงแตกกางเกงแตกอ่ะมันมันหักไปสองพันนะครับ
อะไร
มัน
คนทำงานแบบพี่ก็ต้องมีค่าหัก ขอที่
ไม่เล่นเป็น ทำไมหรอ
มันยึกแล้วมันยึกแล้วมันยึกยึกเอาแกเออ
นึกแล้วมันจะใส่แล้วมันไม่ให้พี่พูดอะไรแล้ว